สวัสดีครับ ผมจากบริษัทอิโตคินเทคโนโลยีจำกัดนะครับ วันนี้จะมารีวิวเครื่อง Color and Haze Meter นะครับ โมเดล CS-720 หรือเครื่องวัดสีและหมอกควันนะครับ เรามาดูกันว่าชุดตัวเครื่องมีแถมอะไรมาบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือเลนส์การ calibrate นะครับ และการใช้งาน มีมาให้สามเลนส์ เลนส์ Clarity Standard สำหรับพวกตอน test วัดความชัดเจนความคมชัดนะครับ อันนี้เลนส์ Zero ต่อมาเป็นเลนส์สำหรับ test โมเดล Material ของ Standard เอ เอส ที เอ็ม นะครับ ในกล่องนี้เลย มีมาให้ทั้งกล่อง แล้วก็จะมีสายซอฟต์แวร์ แล้วก็แฟลชไดรฟ์ซอฟต์แวร์นะครับ แถมมาให้แฟลชไดรฟ์แล้วก็ Inspection Certificate แล้วก็มีใบ cer จากแลบต่างประเทศ แถมมาให้ ครับผม ต่อมาเรามาดูสเปคของเครื่องตัวนี้กันนะครับ ขนาดเครื่องก็กว้างคูณยาวคูณสูงก็อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบแปดมิลลิเมตรคูณสองร้อยสี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรคูณสามร้อยหกสิบหกมิลลิเมตรนะครับ ส่วนการจัดเก็บข้อมูลก็คือการบันทึกค่าได้ทั้งหมด สองหมื่น ค่านะครับ ตัวนี้ไฟเราจะใช้เป็นไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ช่วงการวัดก็จะอยู่ที่ ศูนย์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการวัด ส่วนพวกพารามิเตอร์ก็จะมีวัดพวกหมอกควัน การส่งผ่าน แล้วก็พวกความคมชัดนะครับ แล้วก็จะมี standard มา สอง standard ก็คือ standard ของอเมริกา เอ เอส ที เอ็ม แล้วก็ ไอ เอส โอ นะครับ ถ้าถามว่าความแตกต่างของ standard นี้มันแตกต่างกันอย่างไร เขาก็จะบอกว่า เอ เอส ที เอ็ม ส่วนใหญ่จะเป็นวัดพวกหมอกควัน พวกพลาสติก วัสดุที่มีสีขุ่นหรือสะท้อนแสงนะครับ หรือว่าพวกทองคำขาว ส่วน ไอ เอส โอ จะวัดพวกพลาสติก วัสดุโปร่งใสนะครับ หลักการเนี่ยจำหลักการง่ายๆครับ อันนี้ไว้ก็คือการแตกต่างระหว่าง เอ เอส ที เอ็ม กับ ไอ เอส โอ นะครับ ส่วนชิ้นงานของสเปคตัวนี้ในการวัด ความหนาห้ามเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า มิลนะครับ ต่อนะครับ กดต่อมาปุ๊บจะขึ้นหน้านี้ จะมีคำว่าวัดขนาด วัดชิ้นงาน การตั้งค่ามุมมองข้อมูล อันนี้เกี่ยวกับของซอฟต์แวร์ของโรงงานนะครับ อันนี้คือ เหมือนเราเซฟข้อมูลปรับปรุงของซอฟต์แวร์ โรงงาน ส่วนใหญ่เราจะไม่ไปยุ่ง อ่ะ เมื่อกี้เราเลือกเป็นจะวัดแบบ ซี ไอ อี Lab นะครับ อย่างแรก เรามาดูมุมนี้จะมีเลนส์การส่องสว่างอยู่สามมุม ตอนนี้เราจะไม่ได้ไปเปลี่ยน standard นะครับ เราเลือกเป็น ค่าโรงงานมาก็จะเป็น เอ เอส ที เอ็ม อยู่นะครับ อ่ะ ก่อนที่จะใช้งานเราต้องกด calibrate การวัดขนาดก็คือการ cal นี่ครับก็จะมีบอก เอ เอส ที เอ็ม ทุกครั้งที่ test เราต้องเอา แผ่น calibrate นี้ปิดเลนส์ comfort ด้านหน้านี้นะครับ อ่า ปิดไว้ และตรงหน้าจอก็จะแสดงบอกว่าให้เราเปิดช่องนี้โล่ง อ่า แล้วเราก็กดวัดขนาด มันก็จะทำการประมวลผลในการ calibrate นี่ครับ ต่อมา จะมีแผ่น zero เราก็มาปิด เลนส์ฝั่งซ้ายตาม ในซอฟต์แวร์ที่เขาแจ้งเลยนะครับ กดวัดอีกครั้งหนึ่ง เปิดเลนกลางไว้เลนเดียว อ่ะ อันนี้ก็จะขึ้นมาอยู่หน้า พร้อมใช้งานแหละ บางท่านที่ยังไม่เคย ใช้งานเครื่องวัดเฉดสีนะครับ หรือว่าเครื่อง Color Meter อาจจะยังไม่รู้ว่า L คืออะไร A คืออะไร B คืออะไรนะ ผมจะบอกคร่าวๆนะครับ L คือแกนนะครับ หรือตัว Lightness คือความส่องสว่างนะครับ ก็คือค่า ศูนย์ ก็จะคือสีดำ ถ้าเป็นในกราฟนะครับ โชว์ก็จะคือสีดำ เดี๋ยวผมจะเข้าเป็นโหมดกราฟให้ดูคร่าวๆนะครับ นี่ครับ อันนี้คือ L แกน L นะครับ ก็คือสีขาวถึงสีดำ ก็จะมี จากศูนย์ก็จะเริ่มเป็นสีดำ ถึงร้อยก็จะเป็นความสว่างนะครับ ส่วนแกน A ก็คือค่า สีจาก สีเขียวถึงสีแดงนะครับ ฝั่งสีเขียวก็จะเป็น A ลบ จนไปถึงฝั่งสีแดงก็จะเป็น A บวกนะครับ อย่างนี้ ไปนี่ ไปฝั่งแดงนะครับ ต่อมาเป็นแกน B ก็คือจากสีน้ำเงิน ไปถึงสีเหลือง อ่า นี่ครับ น้ำเงินจะเป็น B ลบ เหลืองจะเป็น B บวก ส่วนใหญ่ถ้าเทสเป็นกราฟก็จะมีบอกนะครับ แต่ถ้าเทสเป็นค่าความแตกต่างหน้าเมื่อกี้ก็จะไม่ได้แจ้งไว้ อย่างนี้นะครับ ส่วน H ก็คือค่าสีที่ทำมุมแบบ ศูนย์ถึงสามร้อยหกสิบ องศานะ ว่ามันจะประมวลผลออกมาว่าสีอย่างนี้จะออกมาเป็นคล้ายๆสีอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนตัวแกน C ก็ส่วนใหญ่ก็คือความชัดเจนของสีนะครับ ที่จะออกมา นี่ครับ พอเปิดเครื่องมาจะขึ้นหน้าต่างนี้ เราจะกดออกเลยก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะกดต่อไปให้ทุกคนดูนะครับ อ่า กดต่อมานี่ การตั้งค่าเครื่องมือก็จะมีบอกมาตรฐานในการวัดหมอกและควันที่ผมแจ้งไว้เบื้องต้นว่าแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ต้นคลิป ส่วนการตั้งค่าระบบก็จะมีไฟหน้าจอปรับความสว่างเอาเลื่อนขึ้นได้นี่ก็จะสว่างขึ้น ต่อมาข้างล่างเป็นภาษาเราสามารถเลือกได้ว่าใช้เป็นภาษาอะไร แต่ผมฟิกภาษาไทยไว้ก่อน ส่วนด้านข้างนี้เป็นไปได้ก็ไม่อยากให้เข้าไปดูนะครับ เพราะส่วนใหญ่เป็นค่าโรงงานมาแล้ว อ่า กดต่อไป ต่อมาอันนี้เป็นวัดการส่องสว่างนะครับ และมุม เหมือนเอาไว้พวกตั้งพารามิเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ มันมีพวกส่องสว่างหลายมาตรฐานดูครับ แล้วแต่เราจะเลือกใช้ แต่ส่วนใหญ่ที่ใช้จะเป็น C อ่า ผมกดต่อไป อันนี้ก็จะบอกเปอร์เซ็นต์การผิดพลาดบวกลบของที่ค่าที่เราวัดนะครับ แต่ละโหมด อันนี้โหมดอะไรหมอก อ่า ค่าหมอกควัน ค่าการส่งผ่าน Delta H Delta T Delta C บวกลบ สองจุดศูนย์ นะครับ มากกว่าตรงค่าจะขึ้นว่าล้มเหลว น้อยกว่าขึ้นล้มเหลวนะครับ อยู่ในระหว่างจะขึ้นว่าผ่านนะครับ ส่วนใหญ่ทุกคนน่าจะพอเข้าใจในส่วนนี้ อ่า แล้วผมกดต่อไป อันนี้เป็นการตั้งค่าอื่นๆ ทางโรงงานแนะนำว่าไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรก็ได้นะครับ ในการเซตส่วนใหญ่แค่เซตเฉลี่ย ก็คือการทดสอบเดี่ยว ไม่ได้แบบทดสอบแบบโดยเฉลี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าเรากดต่อไปอ่าอันนี้คือหน้าโหมดในการตั้งค่าที่เราจะใช้งานนะครับผม ที่ผมแจ้งในเบื้องต้น ก็คือว่าจะมีโหมด วัด เอช ที ซี ก็คือ หมอกการส่งผ่านความชัดเจนนะครับ ของแผ่นฟิล์มนั้นๆที่เราวัด อ่าส่วนมาวัดเป็นหมอกก็จะเป็น Haze ในฟังก์ชันหมอกนี้ก็ จะมี ตัววัดการส่งผ่านมาให้ด้วยเป็น Delta T คือ Transmittance Haze กับ Transmittance นะครับส่วนหมอกบรรทัดต่อมา ก็จะวัดหมอกอย่างเดียวเป็น Haze ถ้าท่านใดมองไม่ชัดมองไม่เห็นต้องขออภัยด้วยนะครับ ต่อมาวัดการส่งผ่านก็คือ Transmittance อย่างเดียวนะครับ อันนี้คือวัดความคม Quality ส่วนใหญ่จะเอาไปใช้ในงานพวกวัดกระจก วัดฟิล์มใสอะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อมาอ่ะอันนี้ก็จะเป็นพวก ซี ไอ อี Lab อะไรพวกนี้นะว่าเหมือนกับพวก Color Meter ปกติ พวกเครื่องวัดสีที่เราใช้งานกันทั่วไปนะครับ เรามาเลือกโหมดนี้ได้ เดี๋ยว อันนี้ก็จะเป็นพวกไฟล์ที่เราเซฟไว้ข้อมูลอะไรพวกนี้วันนี้จะดูเป็นชาร์ต พวก lab พวกกราฟอะไรอย่างเงี้ยครับ ซี เอส ก็คือพวกกราฟของพวกความเข้มสีอะไรพวกนี้ครับ ซี ไอ อี Lab ก็คือพวกระบบสีที่เราไว้วัดทั่วไปใน Color Meter นี่เป็นเหมือนการตั้ง การแสดงผลพวก Target ในสองตัวระหว่าง ชิ้นงานสองชิ้นงานนะครับ ที่วัดเป็นการส่องสว่างแบบ C และ A นะครับ ที่เราตั้งได้ตอนแรกที่ผมบอกจะมี C มีให้เลือกหลายอย่าง อ่าเดี๋ยวผมจะลอง เลือกเป็นแบบ Color Meter ปกติ อ่ากดต่อมา อ่านี่ แล้วเราก็เอา ตัวนี้ถ้าเราใช้เป็น Standard เอ เอส ที เอ็ม เราต้องปิดไว้ตลอดนะครับ ส่วนช่องนี้ทางซอฟต์แวร์จะแจ้งว่าให้เปิดโล่ง แล้วเราก็กดวัดขนาดนะครับ ซอฟต์แวร์ก็กำลังทำการสอบเทียบอยู่ อ่าต่อมา ฝั่งซ้ายนี่ผมใช้เป็นเลนส์ Lighting นะครับ อ่ะใส่ไป วัดขนาด เพราะมันจะขึ้นเขียนตรงนี้ว่าทดสอบความคมชัดนะครับ แล้วเรามาวัด ฟิล์มกันครับ นี่ครับ เสียบเลย กดวัด ก็จะออก ขุ่นๆเหลืองๆหน่อยนะครับ แล้วเราก็กดบันทึกได้ นี่บันทึกปุ๊บก็จะขึ้นว่าเป็นไฟล์เลขที่เท่าไหร่ชื่อ เสร็จสิ้น ก็คือเราตั้ง target ไปแล้วนี่ จะมี target อยู่ด้านซ้ายนะครับ สีที่เราวัดไว้ อ่ะ ต่อมาผมวัดต่อ ปึ๊บ อ่ะ อันนี้ผมอาจจะมีการขยับเขยื้อน เนี่ยครับ นี่การวัดแต่ละครั้งนะเนี่ย ผมวัดให้ดู ถ้าสีตรงมันก็จะขึ้นพาร์ทนะครับ แต่อันนี้มันยังล้มเหลว อันนี้มันจะออกขาวไปเลย ถ้าเป็นไปได้ก็หาอะไรมาตั้งไว้ก็ดีครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูอีกครั้งนะครับ อือฮึ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะแจ้งว่าสีเป็นสีอะไรของแต่ละฟิล์ม อันนี้ก็จะขึ้นว่าล้มเหลวก็คือ ยังไม่โอเค ก็คือยังไม่ผ่านนะครับ Delta E ของสีที่เราเทียบ target ไว้ ค่าต่างกันอยู่ แล้วเราสามารถบันทึก target นี้ก็ได้ อ่า มันจะขึ้นมาเป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าเราจะเข้าไปดูกดตั้งค่า Home มุมมอง แล้วจะขึ้นเป้าที่เราเซฟไว้ จะมีเป้าก็คือ target ที่เราเซฟไว้นะครับ ข้างล่างคือตัวอย่างที่เราวัดกับ target เราสามารถแตะเลื่อนได้ เราจะดูเป็น แกนไหน เราสามารถดูได้นะครับ เราสามารถตั้งได้ด้วยว่าจะให้โชว์ค่าที่เซฟออกมาเป็นแกนอะไร กดแก้ไข นี่ครับ ก็จะมีแกนต่างๆให้เราใส่นะครับ กดเพิ่มมุมนี้ได้เลย นี่ครับ มีเยอะครับ แต่หลักๆทาง โรงงานจะใส่มาให้เท่านี้ก็ถือว่า โอเคแล้วนะครับ ถ้าใครอยากดูเพิ่มก็สามารถเพิ่มได้ ส่วนถ้าจะลบค่าที่เราเซฟทำยังไง กดแตะค้าง อ่ะ หน้าต่างจะขึ้นมา ลบที่เลือก ลบทั้งหมด เราจะลบที่เลือกก็ได้ หรือลบทั้งหมดก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมลบทั้งหมดไว้ก่อน อ่ะ หน้าต่างที่เราลบก็จะหายไป ไอ้ที่เราเซฟไว้ก็จะหายไปขออภัยครับ อ่ะ ตอนนี้ข้อมูลที่เราเซฟก็จะไม่มีแล้วนะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างการวัดหมอกและควันนะครับ วัดพวกความขุ่น ตั้งค่า อ่ะ นี่จะมีทั้ง Standard เอ เอส ที เอ็ม ไอ เอส โอ นะครับ เดี๋ยวผมใช้เป็น เอ เอส ที เอ็ม ก่อน แสดงหมอก อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมอกการส่องผ่านความชัดเจนนะความ อ่ะ เดี๋ยวผมเป็นเอาการส่องผ่านกับตัวหมอกก่อน แล้วกดใช้ นี่หน้าต่าง โหมดนี้ก็จะขึ้นมา เรามาต่อนะครับ อันนี้เป็นการวัดหมอกที่จะมีทั้งค่าหมอกและการส่งผ่านนะครับ ถ้ายังเป็น เอ เอส ที เอ็ม อยู่ เลนส์นี้เราต้องปิดไว้เสมอนะครับ มาครับ เดี๋ยวผมจะลองวัด ให้ทุกคนดูนะครับ อย่างแรก เราเข้าหน้าโหมด Calibrate ก่อน อ่ะ นี่ ไว้แล้วคือหน้าต่างนี้ ให้วัดในอากาศนะครับ จะมีเขียนอยู่นี้ แล้วเราก็วัด ก็คือยังไม่มีต้องมีอะไรไปปิดมันนะครับ อ่า ต่อมาจะแจ้งอยู่ว่าให้วัดความละเอียดในความคมชัดนะครับ ความคมชัดก็คือเลนส์ Clarity ตัวนี้ อ่า เราก็ใส่ไป แล้วก็วัด อ่า อันนี้ก็คือสอบเทียบสำเร็จแล้วนะครับ เอาตัวนี้ออก แล้วก็มาวัดทำการวัดนะครับ อ่า นี่จะขึ้นเป็นค่าออกมาแล้วมีกราฟ เปอร์เซ็นต์นะครับ ความยาวของคลื่น ค่าหมอกก็จะอยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ ค่า Transmittance ก็คือการส่องผ่านก็คืออยู่ที่ สี่สิบสามจุดห้าแปด นะครับ มาต่อมาเดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนโหมด อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเมื่อกี้ แต่จะเป็นวัดหมอกอย่างเดียว อันนี้จะเป็นทั้งหมอกความคมชัด และการส่องผ่าน อันนี้หมอกการส่องผ่าน หมอกอย่างเดียว อันนี้เป็นการวัดการส่องผ่านอย่างเดียวนะครับ อันนี้เป็นการวัด Clarity ก็คือความคมชัด ส่วนใหญ่เอาไปวัดกระจกก็ได้นะครับ ที่ลูกค้าจะนำไปใช้ อ่ะ Calibrate ตัวนี้ วัดกลางอากาศเหมือนเดิม ถ้าถามว่า calibrate ทุกครั้งไหมก่อนที่จะเริ่มใช้งานแต่ละโหมด เป็นไปได้ให้ calibrate ทุกครั้งนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าค่ามันจะเพี้ยนหรือจะตรง หลักๆคือ calibrate ทุกครั้งไว้ดีที่สุดนะครับ อ่ะ วัดความ คมชัดเลนส์กระจกนะครับ แต่กระจกผมที่ผมนำมามันอาจจะ มัวหน่อย แต่ผมอาจจะใช้เป็น มุมๆที่มันพอไม่มีความใสอยู่ เดี๋ยวให้มันขาว หาทางจับก่อน <laughs> อ่ะ เรากดวัด อ่า นี่คือความคม ความคมหรือ ถ้า มองอีกมุมหนึ่งที่เขาเรียกกัน ก็คือ ความสะอาด หรือว่าความชัดเจนนะครับ ของชิ้นงานหรือวัสดุนั้นๆ มาครับ เดี๋ยวเราไปดูโหมดต่อมา ตั้งค่า อ่า ความคมไปแล้ว อันนี้ไปแล้วนะครับ Target Hunter Lab ก็เหมือนกันครับ ในการเทสพวก หลักการเดียวกับ Color Lab เอ้ย ซี ไอ อี Lab นะครับ ขออภัยด้วย เหมือนกันครับ แล้วแต่ลูกค้าจะดูนะครับ Target ก็คือพวกข้อมูล ต่อมาเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน Standard ของ ชิ้นงานนะครับ มาหน้านี้เดี๋ยวจะเป็น ไอ เอส โอ จะตั้งเป็นแบบแรก อ่ะ วัดความแตกต่าง อุ้ย โทษทีครับ วัดความแตกต่าง อ่ะ นี่ เดี๋ยวผมจะ calibrate ตัวนี้ ถ้าเราเป็น ไอ เอส โอ แล้วที่ผมแจ้งเบื้องต้น เลนส์ตัว เอ เอส ที เอ็ม นี้เราควรถอดออก อ่า ถอดโล่ง พอเห็นอยู่นะครับ อ่า แล้วเราวัดกลางอากาศ ต่อมาเลนส์คมชัดเหมือนเดิมครับ อ่ะ วัด อืม เราจะมาลองวัด ชิ้นงานกันนะครับ กดวัด นะครับ กดวัดนะครับ อืม ขอโทษทีนะ บางทีมันจะสว่างไปหน่อย นี่คือการวัด สีเหมือนกันนะครับ สีแดงตามฟิล์มที่ผมถือ ออกชมพู เดี๋ยวต่อมาเปลี่ยนโหมดนะครับ มาเดี๋ยวลองเป็น เอช ที ซี ใช้ อันนี้เป็น standard เดิมครับ เป็น ไอ เอส โอ Calibrate ปึ๊บ ความคมชัด ละเอียดความละเอียดในการมาตรฐานนะครับ มาวัด นี่ครับ เข้าโหมดนี้ Calibrate เสร็จแล้ว ถ้าผมจำไม่ผิด ไอ เอส โอ จะไม่สามารถวัด ในโหมด เอช ที ซี นี้ได้นะครับ มันจะขึ้นแจ้งเนี่ยครับ ไอ เอส โอ ไม่สามารถวัดความชัดเจน กรุณาเปลี่ยนโหมด ความชัดเจนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองเป็นหมอกกระทาน ดูสิ เดี๋ยวผมจะลองกดดูก่อนนะครับ ว่าสามารถวัดได้ไหม อ่ะ นี่ พอวัดได้ปุ๊บ โหมด ไอ เอส โอ นะครับ ก็จะแจ้งว่า ให้เรา วางตัวอย่างงานนะครับ เข้าที่กับเลนส์คอมพอร์ตด้านหน้า อย่างนี้ อ่า แล้วกดวัด อ่า แล้วก็ไปเลนส์ด้านใน นี่ครับ ค่าก็จะออกมาถ้าเป็นใน มาตรฐานของ ไอ เอส โอ นะครับ ส่วนการบันทึกค่าตั้ง target เหมือนกันครับ ข้อแตกต่าง ถ้าเราจะดู เหมือนกับต้นคลิปที่เราสอนไว้ เดี๋ยวเราจะไปลอง อีกโหมดหนึ่งกันดูนะครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อบริษัท Itokin เทคโนโลยีนะครับ หรือสายด่วน ศูนย์ แปด แปด เจ็ด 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 สอง เจ็ด เจ็ด หรือสามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกับเราได้เลยนะครับ